เพี้ยเพี้ยเพี้ยเอาไว้มัน
มัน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 บ่มีนั่นนี่แต่ว่ามันขับมือได้ไม่นั่น
รอไป เออครับเมื่อแต่ใส่ปูนดิ
โอ้
ตลาดคนนี้น่ะ
ยเบิ่งอยู่หรอกเว้ยก็แข้งแข้ง
เอาเบิ่งกันเอาเบิ่งกันเอา
แค่เหนียว
ครับ
แค่ของข้าว
ตอนนี้ก็กำลังจะยก
ตูดมาตูดมานี่
เออนิมนต์นิมนต์ มันเด้อ เออไปเอาไปจะจอนเท่าเอาไปจะจอนจังตรงเบิร์นรถ
กำลังจะอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่วัดศรีสุมัง
เอียงขึ้นเลย
งามดี
นะครับ
เอาเอา
ไม่เคยเห็นไว้ไว้สองคนยังไม่ได้เลย
ไว้ไว้ไว้
ไม่ได้ไม่ได้สักสามสี่คน
พวกพวกเราพวกเรามองโล่งๆแม้ทั้งใต้ไหม
ตะพลมาตะพล
ใต้ไหม
เอาเหลี่ยมหนึงเอา
ตะพลมาก่อนตะพล
เอาข้างเหลี่ยมหนึงก่อน
เอาไม่ห้องก่อน
อ่า
ไม่ไม่ไม่
ดีกว่า
ไม่
ว่าเพราะว่ามันจะหัวทับมือกัน
นั่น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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขอไม่เนี่ยเนี่ย
เอาไม้จักสองอันในมาห้องเพราะมันขึ้นเพราะเพราะว่างได้นี่ตัวนี้สิ
นี่ไม่ นี่เด้อเอามา
อืม
เพราะประแจมือเห็นปะ
เอาต้องขอประทานอภัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจม
หาไม้อยู่
จมหัวจมหัวลำ
เอา
ไหวมั้ย
เออป่วย ก็ได้เออนั่นมันจะขอประทับมือ
เออนี่จะมาถือ คอยคอยอยู่
ตูนตูนตัวไหนย้อนตูนมันจะให้ตูนเลย
ได้บ่
ตูนใหม่มันเลยครับ
แล้วเมื่อแต่เมื่อแต่เออ
อัญเชิญมาถึงแล้วนะครับสาธุบุญนะครับสาธุสาธุ
ดอกไม้สิเอาเป็นยังดอก
ยับผมมาอีกตกบ่ล่ะ
เฮาก็ขึ้นไปพุ่นมาในเฮาบาน
บ่ละบอก
หน้าพี่
อาจม
จมได้
สาธุบุญนะครับ ยกมาถึงแล้ว
เขาออก
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผู้ที่ร่วมสร้างร่วมหล่อมาด้วยกัน นะครับอนุโมทนาบุญกับ พระเดชพระคุณท่านพระราชพิสุทธิประชานาถ นะครับหรือหลวงพ่อลงกฎนะครับได้มีโครงการ
เออเอาไว้ทั้งพุ่นเราไม่จังสิว่าแดดนะ
นะครับหล่อพระเพื่อทูลเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
เอาตั้งไว้ก่อนเพิ่น
นะครับก็ขออนุโมทนาบุญ
ไหวบ่
ไหว
ทั้งแปดสิบเก้าปาง
ใจมันตกถือกินเด้อเอาไปส่งเอาไปส่ง
นะครับ แต่ละปางจะสร้างหล่อสององค์
เอาไม่ไปห้องบ่
นะครับ องค์หนึ่งก็จะให้ผู้ร่วมสร้างนะครับได้มา
บ่ขึ้นได้แล้ว เอาโต๊ะก่อนนะ
นำมาวัดต่างๆที่
เอาไม่ไว้ห้องตูดบ่
นะครับเห็นสมควร ครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับสาธุบุญนะครับ
เออนั่นเพิ่นสิจัดไว้หม่องใดบ่ยากปานนั้นผมคือองค์แล้วมาดอก
กับพี่น้องเรา
เอาไปนั่นเดี๋ยวมันริมพ้น
บ่รีบดอกมันบ่
เอายับไปอีกเนี่ยเปียง
<laughs>